ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมก็เหมือนจะมีผู้ชมประมาณจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ผมตุ๊กจาก Slowdo นะครับก็ใน อี พี นี้นะครับผมก็เป็น อี พี ที่สี่ของ Project นิวบี้ทูโปร แล้วเนาะก็หลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปบุกถล่มเอา Officer กับ Off ระเบิดนะครับผมก็ใน อี พี นี้เราก็จะไปบุกถล่มเอา Off ลดราคาครับหรือว่า Cost Off จากตัว Flamingo นะครับเป็น Trial ที่สามนะครับผมแล้วก็ Main Damage ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเล่นเป็น Asta เนาะหลังจากที่ผมแบบดอดฟาร์มแบบหนักหน่วงนะครับผมก็ได้แบบในการซุ่มสมนะครับผมแล้วก็ Evo Asta คมๆหกดาวแล้วครับผมถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ยาวเลยนะครับผมก็มีการย้ายตัว Freezer ออกนะครับผม damage มันมันก็ดีแหละครับแต่ว่ามันเล่นไม่ค่อยไหวนะใน Trial Extreme ครับผมก็ใส่ Asta คมๆไปเลยครับแล้วก็ไปเดินทางสู่ Serpent Way คมๆแล้วก็หลังจาก อี พี นี้นะครับผมก็อาจจะมีการแบบอัพช้าลงนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบต้องพากย์ต้องอะไรติดตัดต่ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมอาจจะมีช้าลงบ้างนะครับก็เข้าด่านคมๆเลยนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใน map นะครับเอาละครับก็มาโผล่กันใน map แล้วเนาะซึ่งมอนส่วนใหญ่ใน Trial สามนะครับจะเป็นตัวแอร์นะครับผมซึ่งก็อย่าลืมพกตัวแอร์มากันมอนด้วยครับเดี๋ยวบ้านแตกคมๆนะครับโอ้แล้วก็จากการบอสเสร็จแล้วเนาะก็หลังจากการบอสเสร็จเราก็จะได้ Cost Off มาอย่างนี้นะครับผมหลังจากที่ไปนัวบอสเสร็จครับผมก็กลับมาอยู่ที่หน้าล็อบบี้เนาะซึ่ง orb ก็จะอยู่ในช่อง orb เหมือนลูกแก้วสีฟ้าเงี้ยครับผมซึ่งเราก็จัดไปเลยครับใส่ให้บูม่าคมๆนะครับผมซึ่งก็ผมขี้เกียจเลื่อนหาเนาะก็เลยแบบพิมพ์โบ๊ะไปเลยเจอแบบรวดเร็วทันใจนะครับผมก็ใส่บูม่าเข้าไปนะครับแล้วก็ได้เวลาไปตะลุยนะครับผมเป็นเวลสองกันเนาะก่อนอื่นผมก็ขอเช็ค Inventory ก่อนแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมีตัวไหน Evo ได้อีกก็แบบเฮ้ยชาตาเนี่ยชาตา Evo ไม่ได้ก็เลยแบบจัดการ Evo กินไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเตรียมของ Evo ไหมเนาะเป็นผมก็จะเล่นเป็นตัวเก็บ damage คู่กับแอสตานะครับผมในโหมด Infinity เนาะนี่ได้คมๆร่างผมยาวหล่อเท่มาแต่ไกลเลยนะครับก็ได้เวลาเดินทางไปโลกสองนะครับผมก็จะไปวิ่งใส่ประตูคมๆนะครับผมก็ก่อนไปก็ขอยืนแอคประมาณสักห้าวิแล้วกันแล้วก็วาร์ปโบ๊ะเข้าประตูไปกันเลยนะครับโบ๊ะมาโผล่โลกสองละซึ่งก็มีแบทแบทเอทแบบมันเรียกแบทอวาร์ดเด้งขึ้นมาของขวามือนะครับแบบว่า feel เหมือน achievement ว่าสำเร็จแล้วนะครับผมซึ่งก็มาโลกนี้ก็เช็ค summon อย่างแรกเลยนะครับผมเป็นตู้ Z นะครับก็โอ้โหแต่ละตัวก็ง่อมเหลือเกินทั้งตู้ Y ตู้ Z เช็คตู้ G หน่อยสิโอ้โหก็ง่อมพอๆกันเลยนะไม่มีอะไรดีเลยโอ้โหครับผมสำหรับ โลกนี้ก็มีเป็นแบบโหมด Adventure เข้ามาเนาะแล้วก็มีอะไรที่มันแปลกหูแปลกตาขึ้นเยอะนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยวาร์ปมาโลกสองนะครับผม ก็มีโซน เอ เอฟ เค ตรงนั้นนะผมซึ่งมันก็ดูแบบใหญ่บึ้มๆคลือเลยนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับไม่เป็น อี พี สั้นๆเนาะก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ